ติดตาม NBT News ภาคเที่ยงกันต่อนะครับช่วงนี้มาติดตามภารกิจท่านนายกรัฐมนตรีครับวันนี้เดินทางลงพื้นที่ตรวจติดตามความก้าวหน้าในโครงการนวัตกรรมระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกที่จังหวัดระยองนะครับพร้อมกับเยี่ยมชมนวัตกรรมการผลิตมุ่งสู่อุตสาหกรรม 4.0 ไปดูรายละเอียดกันนะครับจากคุณโศรดาเข็มเจริญครับรายงานสดมาจากที่สำนักงานใหญ่เขตนวัตกรรมระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกคุณโศรดาครับเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ คุณปัทมาพร คุณวิรศักดิ์คะโดยนายกรัฐมนตรีนะคะก็เชื่อมั่นในศักยภาพของบุคลากรของไทยค่ะ ว่าจะสามารถนะคะช่วยกันพัฒนาทำให้ประเทศไทยนั้นเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรม 4.0 ได้ค่ะ โดยย้ำนะคะว่าการลงทุนของรัฐบาลใน 5 ปีที่ผ่านมานั้น ถือว่าเห็นผลสำเร็จได้ค่ะ โดยตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้นะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและคณะก็ลงพื้นที่ตรวจติดตามความก้าวหน้าโครงการเขตนวัตกรรมระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกณสำนักงานใหญ่เขตนวัตกรรมระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก หรือ EECi อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองค่ะ โดยได้มีการเยี่ยมชมศูนย์ปฏิบัติการอัจฉริยะ และรับฟังรายงานความก้าวหน้าการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกซึ่งโครงการดังกล่าวนะคะก็เป็นโครงการพื้นฐานสนับสนุนการต่อยอดผลงานวิจัยและนวัตกรรมจากห้องปฏิบัติการไปสู่การใช้ประโยชน์ใน 6 อุตสาหกรรมเป้าหมายได้แก่เกษตรสมัยใหม่และเทคโนโลยีชีวภาพขั้นสูงเชื้อเพลิงชีวภาพและเคมีชีวภาพแบตเตอรี่และการขนส่งสมัยใหม่ระบบอัตโนมัติหุ่นยนต์และอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ การบินและอวกาศรวมถึงเครื่องมือแพทย์ค่ะโดยได้มีเป้าหมายนะคะเพื่อยกระดับมูลค่าภาคเกษตรสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านอุตสาหกรรมไทยและรองรับการพัฒนาอุตสาหกรรมใหม่ของประเทศและตลอด 5 ปีที่ผ่านมานะคะก็ถือว่าเป็นไปตามเป้าหมายของรัฐบาลค่ะที่มีการอนุมัติการลงทุนประมาณ 2 ล้านล้านบาทค่ะ นายกรัฐมนตรีนะคะก็ยังได้นั่งรถบัสพลังงานไฟฟ้าเยี่ยมชมศูนย์ปฏิบัติการอัจฉริยะและได้เดินทางมายังสำนักงานใหญ่ EECi นะคะด้วยการนั่งรถยนต์รถบัสพลังงานไฟฟ้าคันนี้เช่นกันค่ะเพื่อรับฟังบรรยายสรุปความคืบหน้านะคะโดยภายในกลุ่มอาคารต่างๆของสำนักงานใหญ่ EECi นะคะก็มีการออกแบบรองรับการขยายผลงานวิจัยขั้นสูงและโครงสร้างพื้นฐานเพื่อการพัฒนานวัตกรรม เป้าหมายนะคะประกอบด้วยเมืองนวัตกรรมชีวภาพเป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆค่ะรองรับอุตสาหกรรมฐานชีวภาพของประเทศไทยด้วยนวัตกรรมเมืองนวัตกรรมด้านระบบอัตโนมัติค่ะหุ่นยนต์และระบบอัจฉริยะ โดยนายกรัฐมนตรีนะคะก็กล่าวว่าวันนี้เราต้องดูเทคโนโลยีต่างๆภายนอกด้วยที่สามารถนำเอามาประยุกต์ใช้กับเราได้ค่ะซึ่งตอนนั้นได้ มีโอกาสนะคะได้ไปดูงานที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วเห็นว่าเขาทำได้จริงก็อยากให้ประเทศไทยนั้นได้มีการพัฒนาแบบนั้นบ้างเพราะบุคลากรของเราก็เป็นบุคลากรที่ดีนะคะและก็มีศักยภาพอยู่แล้วและนี่ก็คือผลงานที่รัฐบาลได้ทำมาจนถึงวันนี้และก็จะต้องทำให้มีการพัฒนาขึ้นไปให้ได้มากกว่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากันค่ะ
ใจนะที่เราแรก5 ปีแรกนะช่วง5 ปีแรกที่เราประสบความสำเร็จในการขับเคลื่อนเนี่ยดูสิ ลงทุนไป2 ล้านล้านใช่ไหม ได้2 ล้านล้านเราคาดการณ์เพียงแค่1.5 ล้าน ล้านตอนนี้ลงทุนไปแล้ว2 ล้านล้านนะเพราะฉะนั้นคาดการณ์ว่าในช่วงที่2ในรัฐบาลหน้าแล้วปี66ถึง70เนี่ยระยะที่2ยุทธศาสตร์ของเราเดินหน้าไม่ได้ สิ่งสำคัญที่สุดเมื่อกี้ผมพูดไปทีแล้วคือเรื่องของการคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นผมให้ concept ไปแล้วว่าการประกอบการธุรกิจนั้นต้องคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม อีกคำหนึ่งคือสิทธิมนุษยชนในการประกอบการธุรกิจ นะเคารพคุ้มครองและเยียวยา จำคำตรงนี้ไว้แล้วไปขับเคลื่อนให้ได้นะครับเพราะการประกอบการใดๆก็ตามก็ฝากปตท.ไว้ด้วยแล้วกันนะเรื่องเหล่านี้ท่านทำอยู่แล้วล่ะก็ทำให้มันเข้มงวดขึ้นเข้มแข็งขึ้นและเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับบริษัทต่างๆที่มาลงทุนทั้งนักลงทุนไทยและลงทุนต่างประเทศหลายอย่างก็อยากบอกสื่อว่าเราได้ทำมาเยอะแล้วมากนะครับในเรื่องพวกนี้เรื่องว่าทำไงประเทศไทยจะไปสู่ประเทศไทย 4.0 ทำไมประเทศไทยจะไปสู่อุตสาหกรรม 4.0 ในทุกมิติ และอนาคตด้วย
จากนั้นนะคะได้มีการเยี่ยมชมศูนย์นวัตกรรมการผลิตยั่งยืนที่ถือว่าเป็นโครงการพื้นฐานที่สำคัญในการพัฒนาศักยภาพทางการแข่งขันของอุตสาหกรรมไทยมุ่งไปสู่ยุคอุตสาหกรรม 4.0 และเป็นการที่ประเทศนั้นจะเป็นประเทศเศรษฐกิจฐานนวัตกรรมมุ่งเน้นการพัฒนาแพลตฟอร์มที่ผู้ประกอบการอุตสาหกรรมการผลิตผู้พัฒนาระบบนวัตกรนักวิจัยนักศึกษาสามารถเข้าใช้ประโยชน์ได้ค่ะจากนั้นนะคะนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการเยี่ยมชมนะคะการสาธิตนวัตกรรมการผลิตที่นำเอาหุ่นยนต์สแกน3มิติหรือ 3D Scan Robot ซึ่งเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้นะคะสวทช.เองก็ได้มีการพัฒนาแพลตฟอร์มหุ่นยนต์สแกนและตรวจสอบชิ้นงาน3มิติทั้งที่มีรูปแบบและไม่มีรูปแบบค่ะเพื่อให้ได้ข้อมูลคร่าวๆของชิ้นงานจากนั้นซอฟต์แวร์ก็จะมีการคำนวณหามุมมองที่ดีที่สุดสำหรับการสแกนอัตโนมัติเพื่อให้ข้อมูลของชิ้นงานนั้นโดดครบถ้วนค่ะจะใช้เวลาในการสแกนประมาณนะคะ 8-15 นาทีค่ะ โดยปัจจุบันนะคะศูนย์นวัตกรรมการผลิตยั่งยืนนั้นได้มีการเปิดให้บริการที่สำคัญนะคะคือการตรวจประเมิน ระดับความพร้อมของโรงงานด้วยดัชนีชี้วัดระดับความพร้อมอุตสาหกรรม 4.0 การบริการให้คำปรึกษาการบริการเครื่องมือวิเคราะห์ตรวจสอบ ที่สำคัญค่ะแล้วก็การให้บริการนะคะพัฒนาผลิตภัณฑ์สนับสนุนผู้ประกอบการในการพัฒนาและสร้างต้นแบบผลิตภัณฑ์การบริการแพลตฟอร์มพื้นฐานเพื่อการผลิตและการบริการวิจัยพัฒนาตามความต้องการเฉพาะด้านค่ะ ปัจจุบันนะคะก็มีการที่ ปัจจุบันนะคะก็มีศูนย์ดังกล่าวเองมีสมาชิกในการใช้บริการและร่วมกันเป็นพันธมิตรนะคะประมาณ 84 รายค่ะ พร้อมกันนี้นะคะ นายกรัฐมนตรีค่ะก็ได้มีการติดตามแนวทางการพัฒนามุ่งความเป็นกลางของคาร์บอนและการลดก๊าซเรือนกระจกของประเทศไทยค่ะ และในช่วงบ่ายนะคะนายกรัฐมนตรีก็จะเดินทางไปตรวจติดตามความคืบหน้านะคะโครงการพัฒนาท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดระยะที่ 3 ค่ะแล้วก็จะมีการนะคะตรวจเยี่ยมโครงการนำพลังงานความเย็นเหลือใช้จากการเปลี่ยนสถานะของก๊าซเหลวเพิ่มประสิทธิภาพการปลูกพืชพันธุ์ไม้เมืองหนาวที่อาคารนิทัศน์พันธุ์พฤกษาค่ะและจากนั้นนะคะก็จะเดินทางกลับกรุงเทพมหานครค่ะคุณปัทมาพรคุณวิรศักดิ์ค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณโสรดาครับ
ค่ะ ค่ะ